เต้นกันตามบ้านนะตั้งพันหนึ่งอ่ะ โอเคครับขอบคุณมากครับนะฮะช่วงที่สองก็เสร็จเรียบร้อยนะครับผมนะผมบอกเลยนะ ด้านนี้โอเคอยู่ด้านนี้เริ่มได้ด้านนี้เต้นหน่อยสิครับ คุณแม่อภรมาแล้ว คุณแม่อภรโย Come on man, yeah, you can do it man. ทำยากันเซอร์เชเบล ซายามองบาเซนามอง ซีนามอง ครับผมพอแล้วครับ ดูพี่นุ๊กนิกเข้ามา
โอ้ยเล่นอะไรเยอะเนี่ย
เชิญครับพี่
เล่นเยอะเนาะ เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวนะแกเต้นจนขากางเกงลงขนาดนี้เลยเหรอวะ
นี่ ดึงหลายรอบแล้วครับพี่เอ้ย มันมาก
เออ แต่ดีดีแล้วแล้วขากางเกงลงอย่างนี้สวยกว่าตะกี้เยอะเลยอะ
โอ้พี่ผมขาสวยนะพี่ดูสิ
ขาสวยควรแหวก
แหมขาตัวเองไม่มีขนเลยนะ
โอ้ยไม่มีอยู่แล้วค่ะ อะไรอย่างเงี้ยโอ้ย
แต่วันนี้พี่จะมาร้องเพลงนี่
เดี๋ยวยัง
เอายังเหรอ
ยัง ฉันอะ เรดาร์แรงชะนีใช่ปะล่ะ เห็นสองหนุ่มมาขึ้นมาร้องเพลงอะนะโอ้ยก็อยากสัมภาษณ์เขานิดนึงว่าเขาเป็นใครอะไรยังไงอย่างงี้เกิดวันที่เท่าไหร่เบอร์อะไรอะ
อ๋อ อ๋อ พี่เห็นหนุ่มเหรอ
อะไร
เมื่อกี้นึกว่าเห็นตังเลยขึ้นมา
เฮ้ยพี่มีจิตสำนึกพอเว้ย
อ่ะต่อดีกว่าพี่
พอ เราต้องเข้ายากออกขึ้นยากอีกแล้ว
ครับ
เสียงดังอะค่ะขอโทษอะเดี๋ยวนะเขาน้องชื่อจำได้ว่าคนแรกนะน้องชื่อโพบอะ
บอก อ่า แล้วคนต่อไปล่ะ
น้องเบบี้บอย
อ่าแล้วคนนี้ล่ะ
เบนจามิน
แม่นุกกี้
เฮ้ย what are you talk to me like that?
What is เอา
Sorry. My name is Nikki. Please speak it clearly.
โอเคครับขอโทษ ผมไม่เล่น
ค่ะ ไม่เล่นกับมันแล้วดีกว่าค่ะอย่าไปสนใจมันเลยมันไร้สาระอ๋อมันเถอะ โอ้อ้าวเฮ้ยไปนั่งอะไรนั่งนี่ดิ
อ๋อครับผม
เออที่เราอยู่นี่
ครับ ครับผม
ที่เราอยู่นี่ขอสัมภาษณ์ดีกว่าขอไมค์เพื่อนหน่อยดิ
อ๋อได้ครับได้ครับอ่ะ
ไอ้นี่ก็งกจริงๆเลยโอ้ยเฮ้ยขอได้ปะ
ครับผม
ล้อเล่นล้อเล่นค่ะอันนี้น้องโพมนะคะตะกี้เห็นร้องเพลงไปเรดาร์พี่มันแรงนะเรื่องผู้ชายเนี่ยมันแรง
อ่า เรดาร์มันเป็นยังไงอะครับ
คือเรดาร์บอกว่าเห็นผู้ชายหล่อไม่ได้มันเขินอ่ะ
นี้เห็นเป็นนี้เห็นเป็นก็ต้องแบบว่า
ไม่
อ้าว
ไม่เออก็ถามว่าเออฝึกร้องนานไหมแล้วก็เนี่ยที่มาร้องทั้งสองคนทั้งน้องไมค์แล้วก็ทั้งน้องพบเนี่ยค่ะเป็นเพื่อนน้องเบนมาจากเชียงใหม่หรือเปล่ามาใช้ไมค์ร่วมกับพี่ได้พี่ไม่กัด
ครับ
ไม่ใช่ครับผมเขาเป็นเพื่อนเอ่อใน
เฮ้ยไม่ใช่
เอ เอฟ ครับเขามาผมรู้จักพวกเขาจาก เอ เอฟ เจ็ด ครับ ในบ้านเอ
อ๋อ
เอฟ เจ็ด ครับ
อ๋อคืออ๋อพี่ลืมไปว่า เอ เอฟ เจ็ด อยู่กันร้อยคน
ใช่ครับ
เอ หกอยู่กันแค่สิบสองคนบ้านก็จะแตกค่ะ แต่ร้อยคน เอ เอฟ เจ็ด นี่พี่ก็ดูนะ งงชิบเป่งเลยใครวะ ใช่ปะ
แล้ว เอ เอฟ เจ็ด นี้เอ่อคนไหนหล่อสุดครับ
อุ้ยพี่อะ พี่ไม่รู้ว่าค่ะเราว่าผู้ชายก็หล่อทุกคนอะแต่ยกเว้นเบนจามิน
แม่ซูแม่ซูไม่น่าจ้างคนนี้มาเลย
หมอ อะไรอ่ะ พี่อะแม่ซูอย่าไปฟังมัน ไม่งั้นหนูจะฟ้องจุนซูบอกว่าหนูเป็นลูกรักที่ถูกทิ้ง งอนแล้วรักแต่เบนนะอะไรก็เบนน่ะอะไรก็เบนอะไรก็เบนน่ะทีจุนซูกับหนูนะไม่เห็นรักเลยเฮ้ย น้อยใจแล้วอุ้ย ทำไมเป็นอย่างนี้อ่ะแม่อุ้มมา 배고파 법사저래요.
ฟักไทยนี่
ภาษาเกาหลีจ้ะคือคุณแม่เขาให้อ่ะเล่าเรื่องสักนิดหนึ่งคุณแม่แต่งงานกับคนเกาหลีจ้า โอเคลูกเขาเป็นเพื่อนที่ เออเพื่อนเพื่อนที่ตอนมปลายใช่ตอนนี้ก็แบบเป็นลูกที่ถูกทอดทิ้งทั้งคู่ไงเพราะแม่รักเบนมากกว่า ก็เลย
แล้วพี่สาวพี่อยู่ตรงไหนครับผม
พี่พิมพ์คะพี่พิมพ์อยู่ไหนอ่ะคือพี่พิมพ์มาป่ะหมามาไม่มา
เอาไหนพี่บอกมาไงครับ
ก็ตอนแรกมันบอกมันจะมา
แล้วทุกครั้งไปไม่คอนพี่ไหมครับ
ไม่เคย คือพี่สาวหนูนะคะขอเล่าเรื่องนิดนึงชวนมันไปงานมินิคอนหนูอะค่ะ มันไม่เคยไปสักครั้งเลยมีเจ็ดแปดมินิคอนก็ไม่เคยไปสักครั้งเขาบอกว่าเออเนี่ยไปเป็นพิธีกรให้น้องเบนนะ มันบอกเฮ้ยน้องเบนเหรอมันจะมาน้องเบนน่ารักอะ หนูก็เออแล้ววันนี้มันก็ไม่มาสงสัยคงติดลมคงติดเป็นเขาเป็นนักวิทยาศาสตร์น้อยค่ะคงคิดว่า สอบอยู่อะไรอย่างนี้ อ้าวน้องงงเลยพี่ขอโทษลายยาวไปนิดนึง
รู้อะไร
ขอโทษเลยน้องบอกว่า หนูขึ้นมาเป็นตัวอะไรอะพี่พี่คุยกับมันอยู่สองคนอะไรอย่างเงี้ยคือแบบมันไม่ใช่อ่ะเป็นเพื่อนที่รู้จักในในบ้าน เอ เอฟ เจ็ด ร้อยคนโยงกลับมาเรื่องเดิม
ใช่ครับ ครับ
เหนื่อยไหมคะในบ้าน เอ เอฟเจ็ด
อ๋อ
เนี่ยนอนกันเป็นกระเป๋าปลากระป๋องเชียวพี่เห็นนะ
ก็ก็อย่างที่เห็นนะครับคือคือคนมันเยอะมากฮะก็แบบเอาเอาจริงๆแบบจำได้ไม่หมดนะว่าแบบมีใครบ้างว่ามันเยอะจริงๆแต่แต่คืออย่างพบเนี่ยจะบอกว่าเอ่อจำได้ว่าเราอยู่สีเดียวกันใช่ไหมเบน
ใช่ เขาวีคแรกนี่
เอาเป็นทำหน้างงใช่ป่าวะ
เออใช่มันมีผูกข้อสี
เฮ้ยเราสีเดียวกันสีชมพูไงเออ
เออ
นั่นแหละครับ
สนุกแล้วไม่อะคะสีชมพูชอบสีชมพูด้วยหรือเปล่าคะ ล้อเล่นพี่ล้อเล่นตาสวยรอผู้ชายอะไรก็ไม่รู้อ้อย โอ้ยงั้นก็ขอบคุณสองหนุ่มมากเลยนะคะที่วันนี้เนี่ยเป็นมาเป็นแขกรับเชิญให้กับน้องเบนจามินของเราซึ่งค่ะน้องจำเนื้อไม่ได้น้องเลยเชิญมาขอเผาตรงๆซึ่งก็เป็นโลกเดียวกับหนูค่ะไม่ค่อยต่างกันเท่าไหร่เหมือนกันก็ขอบคุณนะคะสองคนแต่ว่า นั่นแหละค่ะ ขอให้แท็กกันเอาแท็กไหมแท็กไหมลูกแท็กแท็กเออแท็กแท็กแท็กเออพี่จะได้กลมเหนื่อยเนาะโอ้ยพี่แป๊บนึงนะขอน้ำหน่อยได้ไหมคะน้ำขวดนึงน้ำหน่อยคอแห้งเลยอ่ะพูดกับมันอ่ะ
ไม่ไม่ไม่เคยเจอพิธีกรขอน้ำเลยครับ
ขอน้ำ
เดี๋ยวก็ผมมาผมไปเอาปิ๊กก่อนนะครับ
เฮ้ยปิ๊กหรือการ์ด